สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมผมสนุกเทพเย้วู้ ก็นะครับ เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันเป็นที่เช่นเคย ใช่แล้วผมทำในเกม Roblox นะเออช่างมันแล้วกัน สำหรับวันนี้นะครับผมมาอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่าเอ่อ micdrop นะฮะ เป็น map แนว Friday Night Funkin' นะฮะ จากคลิปไอ้คลิปล่าสุดที่ผมไปร้องแรปแล้วเจอผีอ่ะ ผมก็แบบเออไปหาลองหา map ดีกว่าที่มันมีเพลงเยอะกว่านี้นะครับ ซึ่งผมก็มาเจอแบบนี้เข้านะ นี่ไงกำลังแรปแข่งกันเลย <laughs> ไปเดี๋ยวผมไปหาเวทีแข่งดีกว่าครับสำหรับ map นี้บอกเลยว่าเป็น map ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยมากนี่นะฮะโอ้โหบอกเลย อย่างสวย เอ้ยคนนี้ใส่เสื้อเดียวกับผมด้วย ว่าไปหา ไปหาที่แรปดีกว่า มาเดี๋ยวผมไปหาที่สถานที่ก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะมีใครเรียกผมหรือเปล่านี่คือคำถามอะ วันนี้คือ เวทีมันเต็มอะเออนู่นนู่นนู่นเอ้ยไม่ เอ้ยกูถ่ายคลิปก่อน <laughs> ให้กูถ่ายคลิปก่อน ไม่ เร็ว มาเล่นด้วยมาเล่นด้วยเล่นด้วยขอขอแรปด้วยขอแรปด้วย มาเลย มาครับ สำหรับนี้บอกเราเพลงเยอะมากนี่มามีเพลงของวีเจ็ดที่เพิ่งอัปเดตล่าสุดของ Official Game Friday Night Funkin' ด้วยนะมันก็คือเพลง ของ Tank Man ใช่ เพลงของ Tank Man เอ้าหลุดได้เหรอ เพื่อนนายหลุดเหรอ เออเพื่อน <laughs> เฮ้ยยังอยู่มั้ย <laughs> เฮ้ยเพื่อนนายยังอยู่เปล่า โอเคผมว่าเขาหน้าหลุดละไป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  หลุดหลุดใช่ไหมหลุดหลุดใช่ไหมโอเคหลุดก็หลุดไปไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วมา คือมันจะมีใครเล่นไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้เล่นดิ มามามาใครเล่นบ้างมามาเนี่ยใครก็ได้จัดมาหมด ใครเล่นบ้างเร็ว มันเสียเวลาถ่ายคลิปเยอะจังมันเสียเวลาเยอะจัง มันจะมีใครมาเล่นไหมโอ้ย ไม่ใช่มันมืดด้วยถ่ายคลิปไปบนไปอืม สไตล์ช่องนี้สุดยอดจริงๆไม่ผมไปหานี่มีคนเยอะดีกว่าจะรีบถ่าย เฮ้ยยูไม่กับมีหน่อย เฮ้ยยูเออดูไว้ดูไว้ จบกันไม่ต้องถ่ายดู เอ้ยมีใครกับผมไหมผมจะพาเพื่อนด้วยเอออย่าพามามันไม่ยอมเล่นสักคนเฮ้ยยูมาทุกเพลงนี้ เขาให้ถ่าย เอ้ยจะทำเพลงนี้ please โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอเคเดี๋ยวโอเคโอเคตัดดีกว่าเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งตอนที่ผมเจอคน โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มีคนเล่นกับผมแล้วในที่สุด วิ่งอยู่ตั้งนานไอ้เวน เจ้านรกมา เอื้อฉันต้องได้เพลงนี้ เอาเพลงมา ไม่ให้ฉันจะฆ่าแกจะไปเพื่อนมา ให้กดซ้ำๆนะ มาเลย ผมจะไม่ขออนุญาตไม่พูดมากนะโยมะ Easy โอ้ลบทั้งคู่ ติดลบทั้งคู่ มา จัดไปเพลงที่สองอย่าให้เสีย เอ่อชิกกี้ Improbable Outset จัดไปฮะ เอ้ยไม่เอาไม่นิดไม่เอาไม่นิด ไม่เอาไม่นิดโอ้ยโอเค ต้องขออภัยนะถ้าผมพูดน้อยไปหน่อยคลิปนี้ คือไม่รู้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมรำคาญหรือเปล่าถ้าผมพูดมากเนี่ยเวลาแบบร้องเพลงไปแล้วก็พูดไปไม่รู้ท่านผู้ชมรำคาญหรือเปล่านะ ถ้าใครรำคาญสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้หรือว่าถ้าใครแบบเออโอเคพูดได้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ จัดไป โซโล่เดียว โซโล่เดียวใช่ไหม เออ ต้องขออภัยสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ไม่รู้วันนี้เด็กข้างบ้านผมเป็นอะไรนักหนาวะ เสียงดัง เสียงดังทั้งวันเลย แว้นหาพระแสงเลยครับพี่ โอ้ เป็นบ้าอย่างนักหนาว่าหุบปากไม่เป็นเหรอ
ว่าไง
มาจบสำหรับเพลงที่สองสักที โอ้ลง <laughs> ลงไปดังกู โอเคสำหรับเพลงที่สองจบแล้วท่านผู้ชมมา เฮ้ยไม่เอาคนนี้ละไป ไปหาคนอื่นบ้างดีกว่า โอเค ผมบอกแล้วว่าไม่ไม่รู้เด็กข้างบ้านมัน คือไม่รู้เป็นอะไรนักหนาเสียงดังเสียงดังชิปเลยวันนี้ ไปลงมาดูเวทีข้างล่างดีกว่า มันมีสองมีทั้งหมดสองที่นะเวทีคือตรงบริเวณตรงนี้ นั่นเป็นเวทีทั่วตั้งต้นส่วนข้างล่างนี่คือเป็นเวทีสำหรับ เออตอนเขาเล่น ตอนมีผู้เล่นครบหนึ่งล้านคนเลยนะครับ ก็โห ดีใจด้วยสำหรับนี้ คือมันจะดังไปไหนอะไรวะ เฮ้ย มีคนขอผมเพื่อนด้วย เฮ้ย เอฟ ซี ผมป่ะเนี่ยฮะ เอฟ ซี เปล่า เอฟ ซี เปล่า <laughs> เอฟ ซี ผมเปล่า <laughs> มามาชวนเขาเล่นหน่อย เฮ้ย เล่นมาได้ไหมมามาเออ คราวนี้ได้ผู้หญิงนะท่านผู้ชมครับ คือเพลงอะไร ขอขอคิดเพลงหน่อย อืม เอาเพลงง่ายๆดีกว่าที่ผมไม่อยากเล่นเพลงยากๆ คือคนอย่างผมผมไม่ค่อยชอบเพลงยากๆนะ ผมชอบอะไรง่ายๆ แบบ easy อะไรเงี้ย เฮ้ย วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย อยากรู้จริงๆเลย มา จ้าแบจ้าปิดเสียงเพื่อนหน่อย เอ้า <laughs> หลุดเฉยอะไรเนี่ย เออ งอนแล้ว เฮ้ย ได้แค่สองเพลงเอง อัดตั้งนานแล้วนะเว้ย อัดเก้านาทีได้แค่สองเพลง หมายความว่าไงเนี่ย โอ้ พระเจ้าช่วย คือแบบนี้มันมีมันเวทีมันน้อยแล้วก็ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าวีมันใช้งานได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชม โอเคเพื่อนเพื่อนเล่นไหมเล่นไหม โอ้ดังไปไหนวะ มันจะดังไปไหน เออทีว่างไปดูว่าใครเล่นบ้าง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  ก็นะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะมาเล่นกับผมหรืออยากจะโผล่ในคลิปของผมเนี่ยสามารถที่จะขอผมเป็นเพื่อนในเกม Roblox ได้นะแล้วก็มาเล่นกัน เออใช่ใช่เพื่อนมามาเล่นกันเล่นกันเอาฝั่งไหนฝั่งไหนมึงเอาฝั่งไหนเออเออเออเอาฝั่งไหนเอาฝั่งไหนเออขอไปสำหรับคำหยาบคือผมขอจริงๆบางครั้งมันหลุดปากออกมาเองอะคือไม่รู้ทำไมอยู่มันจะหลุดปากออกมาเองใช่ไหมวะเอา Zavodila มาเลย เพลงเพลงของราฟนะ เพลงของราฟจากมอสมิดมิดไฟแมสมา พระเจ้าช่วยกล้วยนะวะ จัดไปโซโล่เดียว โจโซโล่เดียวพระเจ้ายังอายเจองี้ พระเจ้าบอกเล่นอะไรเนี่ย โอ้โอ้เจอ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 เออมาจัดมาเพื่อน จัดมาเลยเพื่อน ได้หมดเล็บได้หมด เล็บได้หมดถ้าสดชื่นเล็บไป อะไรอะเกิดกี้บอกเลย ไม่รู้มันแปลว่าอะไรเหมือนกันนะ จัดมาเพื่อนจัดมา จัดมาเยอะๆเยอะๆพี่ชอบเยอะๆผมชอบเลย เยอะๆนี่อย่างชอบ มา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  เจอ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 เดี๋ยวดีนะเดี๋ยวดีนะ อืมอืมอืมจัดไป จัดไปอย่าให้เสีย อือ ชื่อเสียงกูจะหมดเพราะการแรปนี่แหละ เดี๋ยวผมไปชื่อเสียงหน่อย โอ้โห ถ้าใครชอบนะ อย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้สัก ผมเอาสักหนึ่งไลค์ผมก็ดีใจแล้ว ขอสักหนึ่งไลค์นะเดี๋ยวผมมาทำแบบนี้ต่อ ถ้าใครชอบอย่าลืมที่จะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปว่าชอบนะ ใครอยากมาเล่นด้วยนะฮะ อย่าลืมที่จะขอผมเป็นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้เล่นกับท่านผู้ชมแน่นอน <laughs> เอ้ย มา เพลงที่สอง จัดอีกสักเพลงอย่าให้เสีย อืม <laughs> มันเพลงต้องมาแล้ววะ มาแบบยากๆแบบนี้เพลงนี้มันต้องมานะ มากดเร็วเพื่อน ได้เลย Foolhardy หนึ่งในเพลงที่ยากที่สุดกำราบยูทูบเบอร์หลายคนมาแล้ว แล้วมันจะกำราบผมด้วย ตายตายตายเออเดี๋ยวไว้นะเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอ้ดี จัดมาเพื่อน จัดมาเพื่อน จัดมา เยอะๆเนี่ยผมชอบ เยอะๆนี่ผมชอบเลย เยอะๆนี่ผมอยากชอบเลย จัดมาเพื่อนจัดมา ยิ่งเยอะยิ่งชอบอ่ะคนอย่างผม ได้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 ตายตายตาย ตาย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  ตายตายตายจัดไป จัดไปไอ้เสีย ตาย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  มา อือหือ อาการอะไร เฮ้ยอ่าฮูฮู ตายตายตายอีสมาลากาลาตีตายตายตายอยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคุณเล่นเก่งอยู่นะได้อยู่นะ คือแบบนี้มันจะมีบั๊กตรงที่ลูกศรมันจะไม่ตรงกับทำนองเพลงนะฮะ คือเหมือนบั๊กบั๊กแบบแบบแบบไอ้นู้นอะไรแบบไอ้เบสิคอลี่อะไรวะ จัดมาจัดมา ตายตายตายดาดา ดีดา ดา ดาดา ดาดา ดาตายตาย ตายตายตายมาโอ้โห อือหือโชว์แรปเดียว โชว์แรปเดียวแม่ง อือหือ เวทีทองเวทีทองนะผม <laughs> ไมค์ทองคำต้องนะผม <laughs> อืมคุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนอือหือ ไม่รู้กูแรปอะไรแรปแรปแล้วไง เออ กดได้ไงวะงงเนี่ย มา มา ไม่ต้องคำ ไม่ต้องคำต้องภูมิ ไม่ต้องคำต้องภูมิใจในตัวผม อ่าอิสมาดาดาชูระกดาอีเรามา ท่อนฮุกที่แท้จริง เยอะๆพี่ชอบ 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 เยอะๆนี่อย่างชอบเลยกดมั่วได้ มา ฟังไม่ออกแล้วอันนี้ อืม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  มา อือหือ แรปไม่รู้เรื่องกัน ผมกดอะไรเนี่ย ผมกดอะไรอยู่ จีซันผมขอพลังหน่อย ปุบปากไปเด็กข้างบ้าน จีซันผมขอพลังหน่อย พูดแรปเลยวะ โอ้ผมไม่รู้ว่าไหนคะแนนของผมนะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้โหเพื่อนสนุกมาก มาเดี๋ยวเพลงสุดท้ายก่อนจบนะโยมะขอสักอีกสักเพลงยากๆก่อนจบคลิปกันนะฮะท่านผู้ชม นี่เลยเพลงนี้เลย Ballistic ของวิตตี้เนี่ยมั้ง เพลงที่ตอนนี้ได้ขนานนามว่ายากที่สุดแต่ตอนนี้กลายเป็น Foolhardy นะตอนนี้ยากที่สุดมั้งนะ อ้าว Madness เออ Madness ก็ได้ เตอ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  three two one go เพื่ออรรถรสในการรับชมขออนุญาตเพิ่มเสียง อะไรอะ โอ้ไม่มีเวลาให้พูดอือหืออือหืออือหือ ตาดาดาดาโตวายตาดาดาดาโตวายตาดาดาดาโต ตาดาดาดาโตวายตาดาดาดาโตวายตาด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 าโต ตาดาดาดาโตวายตาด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 าโตวายอ่าไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะฮะถ้ามันมายาวเมื่อกี้แล้วผมกดได้อะ มันเป็นอันนี้ของ map อยู่แล้ว มันเป็นโล logic ของ map ตาดาดาดาโตวายตาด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 าโตวายตาดาดาดาโตตาดาดาดา just อือหือ อือหือเพื่อน สู้ๆตาดาดา โอ้อือหืออือหืออือหือ กลับมาท่อนเดิม จบสักที โอเค จบแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมและยังคอยกดไลค์และกดติดตามและยังเข้ามาดูนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะส่วนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เย้ เว้ว <laughs> รักแบบนี้ว่ะ <laughs>